กระแสข่าวดราม่าเรื่องของคุณป๊อปปองกูลเนี่ยยังคงติดตามกันอยู่ต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ออกมาแถลงข่าวตั้งโต๊ะเมื่อวานนี้
ครับ ครับ เมื่อวานนี้โอ้โหท่ามกลางพี่น้องสื่อมวลชน <laughs> เยอะมาก
คือถ้าไม่ใช่ว่าเป็นกรณีของพรรคการเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ ก็จะเห็นอะไรแบบนี้ยากนะ
เยอะ ยากนะฮะคือคุณป๊อปปองกูลนะครับแถลงข่าวยอมรับนะครับหลังจากที่คบซ้อนคุณปลาคุณโบมา10
เออ
กว่าปีนี่นะครับคุณป๊อปบอกว่าเกิดจากความเห็นแก่ตัวที่ไม่อยากเสียผู้หญิงทั้งสองคนไปก็เลยขอเลือกจบปัญหาด้วยการไปใช้ชีวิตคู่กับคุณปลา
อืม ครับ
แล้วก็ลดสถานะคุณโบเป็นแค่หุ้นส่วนธุรกิจนะฮะแต่ว่าในโลกออนไลน์เนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ต่อเนื่องนะครับอย่างกลุ่มคนบันเทิงเองเนี่ยที่เคยร่วมงานกับคุณป๊อปไม่ว่าจะเป็นคุณอ๊อฟปองศักดิ์คุณแก้มวิชานีคุณเบนชราทิศก็ออกมาโพสต์ให้กำลังใจมาโพสต์
อืม อืม ครับ
IG ให้กำลังใจกับคุณป๊อปโดยเฉพาะอย่างคุณเจนนิเฟอร์คิม
นี่เขาเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
เขาเป็นโค้ช
ในรายการ The Voice
ในรายการ The Voice นะ
เออ
คุณเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยโพสต์ IG บอกว่าคนหนึ่งเนี่ยทำดีที่สุดได้เท่าที่คนคนนั้นคิดจะทำได้อาจจะไม่ใช่ดีที่สุดแต่แบบที่คนอื่นคิดไว้ไม่เช่นนั้นมันก็ไม่ใช่ชีวิตเราไม่ว่ามันจะถูกหรือผิดก็ตามตราบเท่าที่มันเป็นสิทธิ์ในการใช้ชีวิตเราโดยไม่ต้องขออนุญาตจากใครเพราะบนโลกใบนี้ไม่มีใครไม่เคยทำผิด
อืม
ไม่ว่าจะยอมรับหรือไม่ก็ตามเกิดมาไม่เคยทำผิดอะไรเลยในชีวิตแล้วค่อยตัดสินชีวิตคนอื่นไม่พูดเยอะเสียงแหบ
อันนี้เป็นคอมเมนต์จากคุณเจนนิเฟอร์คิมลงใน IG นะฮะ
คนก็แห่ไปกดไลค์ไปให้กำลังใจคุณป๊อป
อืม
ขณะเดียวกันเองมันมีข่าวลือนะฮะว่าเพลงของคุณป๊อปเนี่ยซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่าพรุ่งนี้ค่อยนี่ชื่อเพลงนะ
เออ
คือจริงๆเนี่ยกำหนดการเนี่ยจะปล่อยตัว MV ตัวเต็มเนี่ยนะฮะวันพรุ่งนี้
27ก็พรุ่งนี้แล้วเออ
พรุ่งนี้แต่ปรากฏข่าวเนี่ยบอกว่าเลื่อนออกไปเพราะมันมี
เขาชนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เนื้อหาเพลงเข้ากับสถานการณ์ของนักร้องพอดี
น่าสงสารมาก
อืม
เข้ากับชีวิตคุณป๊อปแล้วก็มีการ
การเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดา
เรียกร้องมีกระแสเรียกร้องบอกให้ปลดคุณป๊อปออกจากเป็นโค้ช The Voice ด้วยนะ
แนะนำตัวครับ
อันนี้คือข่าวลือนะที่มีการพูดถึง
เราชื่อปิง
สองเรื่องนี้ทั้งเรื่องของ
วันนี้เออ
เป็นนำพูด
เพลงกับการปลด The Voice นะฮะ
รหัส
ครับ
งานนี้เนี่ยทางต้นสังกัด
4969133
White Music ออกมาแถลงออกมาแจ้งกับทางข่าวสดออนไลน์นะครับว่ามีการเลื่อนปล่อย MV จริงๆนะครับแต่ว่าคงจะไม่นานข่าวที่เกิดขึ้นไม่ได้กระทบแต่คิดว่ามันไม่ใช่จังหวะที่จะปล่อยตอนนี้
อืม
เนื้อหาของเพลงมันก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่ถ้าคนมันจะเอาไปโยงยังไงก็โยงจนได้ ส่วนเนื้อเพลงตัวอย่างที่ปล่อยออกมามีเรื่องเกี่ยวข้องกับศีลข้อ
ใช่ค่ะ
3ซึ่งศีลข้อ 3ตามหลักพุทธศาสนาก็คือประพฤติผิดในกาม
น่าสงสาร
ครับน่าสงสาร
ถ้าปล่อยออกมาก็กลัวคนเอาไปโยง
เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดา
อันนี้นักข่าวถาม
ครับ
ว่าครับว่าเอ๊ะถ้าปล่อยมามันจะไปโยงกับคุณป๊อปหรือเปล่าต
อืม
้นสังกัดก็ยอมรับบอกว่าใช่
แนะนำตัวครับ
ใช่
เราชื่อปิง
ดังนั้นขอพักสักระยะไปก่อนปล่อยตอนนี้คนก็จะคิดไปต่างๆนานา
เป็นยมทูต รหัส 496913ครับ
อืม
ส่วนกรณีของคอนเสิร์ตต่างๆของคุณป๊อปเนี่ยทุกรายการก็จะมีเหมือนเดิม
อืม
นะก็มีเหมือนเดิม
นี่พูดเรื่องอะไรอะ
อันนี้เป็นคำชี้แจงมาแล้วนะฮะ
ใช่
คุณพูดเรื่องอะไรน่ะเหรอครับ
ส่วน The Voice ฮะรายการ The Voice Thailand ประชาสัมพันธ์ของ The Voice ยืนยันกับข่าวสดมานะครับว่ายังไม่มีการปลดคุณป๊อปปองกูลนะครับเพราะว่า
ผมจะอธิบายให้ฟัง
รอบ final นะฮะวันจันทร์ที่ 4 มีนาคมนี้จะยังมีคุณป๊อปอยู่ในรายการเช่นเดิม
ครับ
แล้วข่าวสดเราเนี่ยทำโพลฮะ Facebook เราไปทำโพลถามท่านผู้ชมฮะว่าเอ๊ะพอฟังคุณป๊อปแถลงข่าวเมื่อวานนี้เรื่องคบซ้อนเนี่ยจะยังสนับสนุนฟังเพลงของคุณป๊อปต่อหรือเปล่า
เออ
เปิดโหวตตั้งแต่เมื่อวานหลังแถลงข่าวแล้วก็ปิดโหวตไปแล้ว ปรากฏว่า 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ 73% โหวตว่าจะยังคงติดตามผลงานของคุณป๊อปต่อ
ครับ
ถามว่าทำไมส่วนใหญ่บอกว่า ก็ขอตามผลงานเพลงคุณป๊อปเราเสพที่ผลงานไม่ได้เสพด้วยเรื่องส่วนตัวและโลกใบนี้ก็ไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปหมดทุกอย่าง นี่ฮะ นี่เป็นเรื่องที่
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะวันนี้จากกำลังใจจากคนในวงการบันเทิงที่เคยร่วมงานกับคุณป๊อปเขาก็ออกมาให้กำลังใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเรามันไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาดหรอกนะฮะแต่ถ้าผิดพลาดแล้ว
อาจจะผิดบ้าง
เรียนรู้ที่จะยอมรับมันเนี่ยนะฮะแล้วก็ขอโทษเนี่ยมันก็ควรจะให้กำลังใจกันไม่ใช่ควรจะซ้ำเติมกันจนแบบ
ใช่
สุดกันไปเลยอันนี้เป็นความเห็นจากเพื่อนๆนะฮะ
ก็ ผิดแล้วก็แก้ไข
ใช่
นะฮะ
นะฮะร่วมกันก้าวเข้าสู่ผู้ติดตาม2ล้าน Subscribe และไม่พลาดติดตามข่าวสารสำคัญอย่าลืมกด Subscribe YouTube Matichon TV นะครับ